มาแล้วปาด
ให้ผู้กดนี่
สีแดงใจวาย
เฮ้ย
สุภชัยยกมือครับผม
มันว่าขึ้นเลย ผู้ใดกด
<laughs>
มาแล้ว
หลายไล่แล้ว ผมกดมาหลายไล่แล้ว
เออ
อันที่ตึ๊กตึ๊กตึ๊กกันกระบอดกับซอกกันนี่บอก
เออ
ดี
<laughs> ซ้อมแล้วซ้อมแล้ว
คนละคนคนละคนคนละคน
วันนี้วัดปัทมนันท์บนเวทีหมอลำใจเกินร้อยที่วัด สะพานศรีอำเภอเมืองจังหวัดสกล
บาทเด้อค่ะบ่เป็นซ้อบาทเด้อแม่ป่าเด้อบ่เป็นซ้อเด้อ
เบิ่งดีๆเด้อค่ะ <laughs> เบิ่งเอาคักๆเด้อค่ะนี่แม่ปาบาท
แม่ป่าเด้อบ่เป็นซ้อ
คุณไพบูลย์หานสุรินทร์นะครับ
เออ ห่วย
เชิญครับผม
เขาตื่นเต้นแท้
โอ้ขายประกวง
โอ๊ย อย่าว่าตื่นเต้นตื่นเต้นหยังดอก
คนบักหลายเลยค่ะตื่น
เออ
มันจะมี
เต้น
มันจะมีจังหวะหนึ่งมันจะกึ๊กหน่อยเดียว
คือตอนไปคืน
พอตอนตอนอยู่ของอันนี้แหละครับ
อ่ะ อ่ะ
โอ้ยกับสุดยอดแล้วเนาะ
เอาให้มันสุดตัว
<laughs>
เอา
เนาะ
เออ
จูบพันพุ่นอ่ะ
คักขนาด
สุดตัวใดกับสุดเลย
กับเมดเล่เมดเล่เดียวๆนางเอกบาทสองชั่วโมงเต็มค่ะ
สองชั่วโมง
เอาโดนเลยเด้อใครจะกินบุฟเฟ่
เฮ้ย
ใครจะกินข้อขุน
เพิ่นนี่เอาหัวหน้าขึ้นแล้วค่ะ ป้าละไหวบ่มากดเราลงไปนั่งกิน ไปนั่งกินโคขุนเสย บัดนี้กินไปได้ข้าวหนึ่งลืมข้าวแลนมาเอาหัวหน้าลง
เก้าเพลง ไปจะเปื่อยแท้
มันบ่ห่อนดอกเทิง
แม่นบ่นี่อันนี้เป็นคนเขียวหอนนี่แม่
เมื่อนี้อากาศเย็น
แม่
เหงื่อบ่ออก
เจ้าเอาว่าใช้นกกระทาไม่ไข่ซะ
เออ
ขึ้นหรือเปล่า แม่ ขึ้นเย็นด้วย เย็นเลย มืออื่นนี่แล้วสิครับ
เขาเกินก่อนหรือค่อยขึ้นหรือว่าเครื่องเกินทั้ง
เกินก่อน
เกินแล้วแล้วจังเอาลงมา
อ่า
เกินจบจังเอาลงมา
อืมเกินพร้อมเกินพร้อม
เกินความเกินความแม่
ละอายฟังแล้ว
ข่อยมาฟังเจ้าเกินโดยเฉพาะได้นี่
เพิ่นแล้วแล้วพี่เนี่ย
ขึ้นได้บ่
สีกซะเนาะ
โอ้ยเนาะ พร้อมแล้ว มื่อนี้เราได้ค่ายออดใจเกินร้อยเลยเด้พี่น้อง อยู่น้ำจะสอดแจ้งหมดแล้วข่อยว่า
กินเหล้า
แต่ว่าแต่ว่าสิอยู่หลังห้านเทิงห้านหรือหน้าห้านก็ ก็ว่าไปอีกอย่างเออ
ครับพี่น้องปรบมือให้กับเครื่องดื่ม เอ็ม ร้อยห้าสิบไนท์วิถีชีวิตเกินร้อย
อยู่น้ำสอดแจ้งอยู่แต่ว่าบ่ได้อยู่เทิงห้านติ
สนับสนุนการแสดงของหมอลำใจเกินร้อยและก็ยังมอบโชว์ให้กับแฟนคลับทุกท่านที่ติดตามชมการแสดงด้านหน้าเวทีครับปีที่แปดมวลมมีที่สิ้นสุดหมอลำใจเกินร้อยวันนี้พี่น้องที่ได้เบิ่งได้ชมการแสดงอย่างหลากหลายและก็วันนี้พิเศษสุดจากเต้ยเอนเตอร์เทนเมนต์นะครับนำเสนอศิลปินสาวจากเมืองขอนแก่น
อยู่หน้าห้าน <laughs> ว่าบาปศิลปินคอยให้ เนี่ย คักขนาด ให้เราเฮ็ดสมาธิก่อน <laughs> ขอนแก่นวะนะ เออ
พี่น้องโรเบิร์ตตอนรับศิลปินหมอลำสาวจากเมืองขอนแก่นน้องบาสปัทมนันท์ครับ
มาแล้ว เลิศเลิศเลิศเด้อ ฟังเสียงนั่งเกิน อุ้ยจังเป็นว่าเด็กค่ะ
สิผิดพลาด บ้างหรือบ่ พี่ชายเอ๋ยโสดอยู่บ่ หรือมี เมียอยู่บ้าน แล้วบ่ แม่ลาไปมา แล้วบ่ แม่ลาไปมา นานวล โอ้ ย โอ้ ยนา นั่นละนา นั่นละนา ขอเสียงปรบมือสวัสดีค่ะ